สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำงูนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูอุปกรณ์นะคะ ตา หลอด เจาะรูนะคะหนึ่งอันแยกไว้ก่อนนะคะ หัว อันนี้จะทำในส่วนหัวนะคะ มีรูนะคะเราก็จะวางไว้นี่นะคะ ที่เหลือนะคะหนึ่งอันที่อยู่ในนี้นะคะจะคือตัวหยิบออกมาหนึ่งอันนะคะ หยิบออกมาหนึ่งอัน เอาไว้ วางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ปิด ก้นงูนะคะอ่ะมาเริ่มขั้นตอนเลยค่ะ ขั้นตอนของเรานะคะ ก็หยิบส่วน หางนะคะ มาทิ่มลงแบบนี้นะคะ ร้อยเข้าไปนะคะ ร้อยเข้าไป เสร็จแล้วผูก ผูกนะคะ ให้เอาส่วนนี้นะคะ ทิ่มเข้าไปในหลอดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ทิ่มเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะแหย่เข้าไปนะคะ ให้ทะลุนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำหลอดที่เราแยกออกมาแล้วหนึ่งอันนะคะ เสียบเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนหางก่อนนะคะ เราทิ่มเข้าไปแล้วนะ เรามาเริ่มทำการร้อยกันเลยนะคะ หลอด ร้อยตามใจชอบนะคะ เราไม่ต้องใช้หลอดหมดก็ได้นะคะตามความพอใจของเรานะคะว่าเราอยากได้งูยาวขนาดไหนนะคะ คุณครูก็พอแล้วนะคะคุณครูก็ไม่เอางูยาวมากแล้วนะครูก็ใช้แค่นี้พอนะคะ คุณครูก็จะมาร้อยหัวนะคะให้เด็กๆนะคะ เอา ได้นะคะ ทิ่มสอดเข้าไปนะคะแบบนี้นะคะ และทำการผูก นะคะ และให้ร้อยเชือกนะคะ ปลายเชือกนะคะเข้านี้นะคะเข้าไปเลย จะลำบากนิดนึง ร้อยเข้าไปนะคะ ให้ทะลุไปทางปากนะคะ นี่นะคะให้ทะลุออกปากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาในส่วนนี้นะคะบีบ แบบนี้นะคะบีบแบบนี้เสียบเข้าไปในหลอด นี้นะคะ ของคุณครูคุณครูว่ามันหลวมไปนิดหนึ่งคุณครูก็จะขยับเชือก คุณครูก็เสียบเข้าไปละ เสียบนะคะเสียบก็จะได้แบบนี้นะคะเชือกก็จะออกมาตรง ปลายอย่างนี้นะคะตรงปากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็นำ ตามาติด ตากาวนะคะ มาติดนะคะ ขยับให้ balance กันนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ งูของคุณครูนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปเล่นได้นะคะ หรือใครจะต่อเชือกนะคะ ต่อเชือกเพิ่มก็ได้นะคะ ต่อเชือกเพิ่มได้ ก็ไปลากเล่นนะคะ เสร็จแล้ว ไปทำดูนะคะ บ๊ายบาย